สวัสดีครับ WrestleMania เกิดขึ้นครั้งแรกในปี 1985 แมตช์แรกในประวัติศาสตร์ คือการเจอกันระหว่างติโต้ซานตาน่ากับ The Executioner หลังจากนั้น WrestleMania ก็ถูกจัดขึ้นเป็นประจำทุกปี โดยแมตช์คู่เอกของ WrestleMania ครั้งล่าสุด หรือก็คือครั้งที่ 37 เมื่อปีก่อน โรมันเรนก็สามารถเอาชนะทั้งเอจและแดเนียลไบรอันป้องกันแชมป์ Universal เอาไว้ได้ครับ ซึ่งนี่ก็คือแมตช์แรกและแมตช์ล่าสุดของแมตช์การปล้ำเกือบ 400 แมตช์ที่เคยเกิดขึ้นใน WrestleMania ครับ ด้วยความที่ WrestleMania เป็นโชว์ที่ยิ่งใหญ่ การกำหนดว่านักมวยปล้ำคนไหนควรเป็นผู้ชนะ จึงเป็นสิ่งที่มีความสำคัญมาก การตัดสินใจที่ผิดพลาดอาจก่อให้เกิดหายนะในชั่วพริบตา เพราะตลอดเวลาที่ผ่านมามีหลายเหตุการณ์เลยนะครับ ที่แฟนๆ เห็นพ้องต้องกันว่านักมวยปล้ำคนนี้ควรเป็นผู้ชนะ แต่สมาคมกลับเห็นตรงกันข้าม อย่างกรณีของนักมวยปล้ำที่กำลังมาแรง ชัยชนะใน WrestleMania จะเป็นสิ่งที่ช่วยยกระดับอย่างมาก แต่เมื่อต้องมาพบกับความพ่ายแพ้ที่ไม่ควรเกิดขึ้น นักมวยปล้ำคนนั้นก็เหมือนโดนตัดอนาคตกันไปเลยล่ะครับ และนี่คือ 13 แมตช์ใน WrestleMania ที่ผู้ชนะออกมาผิดฝาผิดตัวครับ ตอนนี้ทางช่องมีให้กดซับรายเดือนแล้วนะครับ ให้กำลังใจกันได้ง่ายๆ โดยการกดปุ่มจอยเพียงเดือนละ 35 บาทเท่านั้นครับ Becky Lynch ปะทะ Shayna Baszler ใน WrestleMania ครั้งที่ 36 ย้อนกลับไปใน WrestleMania ครั้งที่ 36 Becky Lynch ที่ตอนนั้นครองแชมป์หญิงของศึก RAW มาเกือบปี ก็ต้องมาพบกับผู้ท้าชิงที่ทั้งโหด ดิบ เถื่อน เรียกว่าเป็นผู้ท้าชิงที่ทำให้เบกกี้เนี่ยสุ่มเสี่ยงต่อการเสียแชมป์มากที่สุดแล้วล่ะครับ โดยคนคนนั้นก็คือ Shayna Baszler เชนาเปิดตัวได้แบบเดือดมากๆ โดยการกัดคอของเบกกี้ซะเลือดพุ่งประหนึ่งว่าเป็นแวมไพร์ ภาพของเชนาในตอนนั้นทั้งออกมาดุดันแล้วก็ดุร้าย ความสงบสุขของลีกหญิงในศึก RAW ไม่มีเหลืออีกต่อไป ต่อมาเชนาก็ได้ร่วมปล้ำในแมตช์ Elimination Chamber และจนถึงตอนนี้เชนาก็ยังเป็นนักมวยปล้ำเพียงคนเดียว นับรวมทั้งชายหญิงเลยนะครับ ที่เป็นผู้ชนะในแมตช์นี้ โดยการกำจัดนักมวยปล้ำทุกคนออกจากแมตช์ด้วยตัวคนเดียว ทำให้ได้สิทธิ์ชิงแชมป์กับเบกกี้ใน WrestleMania ครั้งที่ 36 โมเมนตัมของเชน่ากำลังมาแรงแบบสุดๆ สิ่งที่น่าจะเกิดขึ้นคือสมาคมควรมอบแชมป์ให้กับเชน่าไปซะ เพราะจะทำให้มีนักมวยปล้ำหญิงเบอร์ใหญ่และหน้าใหม่ขึ้นมาสร้างสีสัน แต่อยู่ๆสมาคมที่ก่อนหน้านั้นดันเชน่าแบบสุดลิ่มทิ่มประตู ก็เปลี่ยนใจไม่ขอเสี่ยงกับแชมป์หน้าใหม่ซะอย่างนั้น เบกกี้ก็เลยเป็นฝ่ายป้องกันแชมป์เอาไว้ได้จากการรวบกด ซึ่งเป็นวิธีเดียวกันเป๊ะ เหมือนตอนที่กระชากแชมป์หญิงมาจากรอนด้าราวซี่ใน WrestleMania ปีก่อน ไม่ว่าจะดูในแง่ในมุมไหนนะครับ ยังไงวันนั้นเชน่าก็ควรเป็นนักมวยปล้ำที่เดินออกจาก WrestleMania ด้วยตำแหน่งแชมป์คนใหม่ ซึ่งเคราะห์ซ้ำกรรมซัดของเชน่าก็ยังไม่จบเท่านี้นะครับ เพราะต่อมาเบกกี้ก็สละแชมป์เพราะว่าตั้งท้อง แต่เชน่าที่ควรเป็นตัวเลือกแรกกลับถูกสมาคมมองข้ามทำให้แชมป์ตกไปอยู่ในมือของ Asuka ซะงั้น แมตช์ Andre The Giant Memorial Battle Royal ใน WrestleMania ครั้งที่ 31 พอได้ยินชื่อแมตช์ปุ๊บ หลายคนอาจจะส่ายหน้าทันทีว่าจะไปให้ค่าอะไรกับแมตช์นี้อ่ะ นี่มันแมตช์จับยัด เอาคนไม่มีบทเนี่ยมากองรวมกัน แถมยังเกิดขึ้นในช่วง pre-show ต่างหาก ใครชนะก็เหมือนกันนั่นแหละ จะไปซีเรียสทำไม แต่ช้าก่อน ถ้ายังพอจำกระแสหรือว่าโมเมนตัมในช่วงนั้นได้ เชื่อว่าทุกคนจะไม่คิดแบบนี้ แต่ถ้าใครจำไม่ได้ เดี๋ยวจะช่วยทวนความจำให้ครับ ย้อนกลับไปในช่วงก่อนที่จะถึง WrestleMania ครั้งที่ 31 สมาคมก็ค่อยๆ ปั้นดาเมียนแซนดาวหรือว่ามิสดาวในอย่างช้าๆนะครับ เริ่มจากการให้มาจับคู่เป็น stunt double ของ The Miz จากนั้นก็เป็นแชมป์ tag team ร่วมกัน ก่อนจะเสียไป ซึ่งมันก็มีกลิ่นแหม่งๆแล้วครับ ว่าทั้งคู่น่าจะได้มา fight กันเองใน WrestleMania แต่จนแล้วจนรอดก็ไม่เกิดขึ้น ทีมยังไม่แตกซะงั้น กลายเป็นว่าทั้งคู่จะมาร่วมสู้ไปด้วยกันในแมตช์ Andre The Giant Memorial Battle Royal ในแมตช์วันนั้นนะครับ มิสดาวจัดการเหวี่ยง The Miz ตกเวทีเองกับมือ ซึ่งก็ทำให้ได้รับเสียงเฮจากคนดูแบบดังสนั่น ซึ่งเป็นสิ่งที่ยืนยันได้ดีถึงกระแสของมิสดาวในตอนนั้นเลยนะครับ แต่มันผิดอยู่ 2 อย่าง อย่างแรกคือมิสดาวกับเดอะมิสเนี่ยดันไม่ได้เป็น 2 คนสุดท้าย อย่างที่ 2 คือพอมิสดาวได้ไปดวลตัวต่อตัวกับบิ๊กโชว์แล้วเนี่ยก็ดันเป็นฝ่ายแพ้ไปซะอีก นี่คือช่วงที่เหมาะเจาะมากๆ กับการที่สมาคมจะผลักดันให้มิสดาวเป็นนักมวยปล้ำแถวหน้า ซึ่งมันก็งงๆดีเหมือนกันนะครับ มีโอกาสแต่ไม่ดันไม่ปั้น กลับถีบส่งให้มิสดาวเนี่ยไปเป็น jobber ซะอย่างนั้น Michael Cole ปะทะ Jerry Lawler ใน WrestleMania ครั้งที่ 27 เชื่อว่าแฟนมวยปล้ำทุกคนน่าจะเห็นตรงกันนะครับ ว่านอกจากผู้ชนะในแมตช์เนี้ยจะออกมาผิดฝาผิดตัวแล้วเนี่ย จริงๆ แล้วการ fight กันระหว่าง Michael Cole กับ Jerry Lawler ไม่ควรเกิดขึ้นตั้งแต่แรกด้วยซ้ำคนหนึ่งก็ไม่เคยปล้ำมาก่อนเลยในชีวิต อีกคนก็อายุไม่ใช่น้อยๆละ แต่สมาคมก็ยังมีความมุมานะในการปูบทแบบเต็มที่ ถึงกับทำให้เป็นเนื้อเรื่องระยะยาวเลยนะ เรียกว่าเนื้อเรื่องในสมัยนี้อายไปเลย และอาจจะเป็นความที่กลัวแมตช์นี้จะแป๊ก หรือว่ายังหาไม่พอก็ไม่รู้ สมาคมก็เลยจัดการยัดสโตนโคเข้ามาเป็นกรรมการพิเศษในแมตช์นี้ด้วย ในที่สุดความทรมานทรกรรมของแฟนมวยปล้ำก็จบลงจนได้ เมื่อ Jerry Lawler ทำให้ Michael Cole ตกพื้นยอมแพ้อย่างที่ควรจะเป็นได้สักที แต่ในขณะที่ Jerry Lawler กับสโตนโคกำลังฉลองชัยชนะกันอย่างชื่นมื่น GM Laptop ก็ส่งเมลมาเปลี่ยนผลการปล้ำบอกว่า Jerry Lawler เนี่ยแพ้ฟาวล์และยกชัยชนะให้ Michael Cole แทน จริงๆ แมตช์นี้มันก็ไม่ได้ให้อะไรกับใครมาตั้งแต่แรกแล้วนะครับ ยิ่งพอทำแบบเนี้ย สิ่งที่เกิดขึ้นก็ยิ่งดูไร้ค่าเข้าไปใหญ่ แมตช์ Mid WrestleMania Battle Royale ใน WrestleMania ครั้งที่ 25 ถ้าใครคิดว่าเนื้อเรื่องของลีกหญิงในช่วงนี้ออกมาง่อยแล้วนะครับ จะบอกว่าลีกหญิงในยุค 2000 เนี่ยหนักหน่วงกว่านี้เยอะ คือแต่ละแมตช์ที่เกิดขึ้นเหมือนมีไปงั้นๆน่ะ ถึงขั้นแซวกันว่าเป็นช่วงให้คนดูพักไปเข้าส้วมเลยนะ แต่แล้ววันหนึ่งคนดูอย่างเราๆก็เหมือนจะมีความหวังขึ้นมาครับ เมื่ออยู่ๆสมาคมก็ประกาศจัดแมตช์ Battle Royale เพื่อเชิดชูประวัติศาสตร์ของนักมวยปล้ำหญิงใน WrestleMania ครั้งที่ 25 โดยผู้ชนะจะได้มงกุฎแล้วก็สายสะพายในนาม Miss WrestleMania แมตช์ที่ประกาศออกมาสร้างความฮือฮาได้ประมาณหนึ่งเลยนะครับ แฟนๆเริ่มจิ้นกันละว่าจะมีตำนานรายไหนกลับมาร่วมปล้ำเพื่อสร้างสีสันบ้าง ปรากฏว่ามีนักมวยปล้ำเข้าร่วมในแมตช์นี้ทั้งหมด 23 คน โดยความแม่งอย่างแรกเริ่มตั้งแต่ตอนเปิดตัวแล้วครับ คือนักมวยปล้ำทยอยเดินออกมาในเพลงเปิดตัวเดียวกัน ไม่ได้แยกเพลงใครเพลงมันตามปกติ แม่งที่ 2 คือบรรดาตำนานที่กลับมาร่วมปล้ำเนี่ย ชื่อชั้นมันดูไม่ค่อยบิ๊กเบิ้มเท่าไหร่เลย ไม่ว่าจะเป็นซันนี่ มอลลี่ ฮอลลี่ หรือว่าทอรี่วิลสัน แม้ว่าจะมีตำนานแล้วก็นักมวยปล้ำปัจจุบันที่มีชื่อชั้นดีๆ อย่างเบธฟินิก มิกกี้เจมเมลีนาหรือว่าแชมป์ดีว่าในตอนนั้นอย่างมาริสในรวมปล้ำ แต่ชัยชนะในแมตช์นี้ดันตกไปอยู่ในมือของซันติโนมาราล่าที่แต่งหญิงขึ้นมาร่วมปล้ำซะงั้น กลายเป็นว่าแมตช์ที่โฆษณาซะดิบดีว่าจะเชิดชูเกียรติ กลายเป็นแมตช์เอาฮาไปเฉยเลย Sting ปะทะ Triple H ใน WrestleMania ครั้งที่ 31 เชื่อว่า Sting น่าจะเป็นนักมวยปล้ำคนนอกที่เบอร์ใหญ่ที่สุดละ ที่ย้ายมาร่วมงานกับ WWE นะครับ ซึ่งการเปิดตัวของ Sting ก็เกิดขึ้นในศึก Survivor Series ปี 2014 และแน่นอนว่ามันเป็นกระแสไปทั่วบ้านทั่วเมือง โดยก่อนหน้านี้ Sting เคยเปิดศึกต่อต้านแก๊ง NWO สมัยที่อยู่กับ WCW มาก่อน ดังนั้นมันก็เลยเข้าใจได้ว่าทำไมอยู่ๆ Sting ถึงออกมาช่วยดอล์ฟซิกเลอร์เพื่อปราบผู้นำโกงบ้านกินเมืองอย่าง Triple H แล้วก็แก๊ง The Authority เมื่อได้นักมวยปล้ำเบอร์ใหญ่ขนาดนี้มาอยู่กับสมาคม WWE ก็ไม่รอช้า ประกบแมตช์ให้ Sting เนี่ยเจอกับพี่ลูกเขยใน WrestleMania ครั้งที่ 31 ทันที โดยเนื้อเรื่องที่ปูกันมาก็จะออกมาในเชิงที่ว่า Sting ไม่โอเคกับการใช้อำนาจบาตรใหญ่ในทางมิชอบ แบบที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องราว Monday Night War ที่เคยเกิดขึ้นในอดีตเลยนะครับ แต่ก็นั่นแหละ ความมั่วของสมาคมแห่งนี้ไม่เคยปราณีใคร แม้ว่าจะไม่ได้ปูบทมาในแนวทางนั้น แต่เมื่อถึงเวลาปล้ำแก๊ง D-Generation X ก็ออกมาช่วยพี่ลูกเขยแบบดื้อๆ ซึ่งแน่นอนครับว่าฝั่ง WCW จะอยู่เฉยไม่ได้ แก๊งผู้เฒ่า NWO เลยตามออกมาบ้าง ลืมบอกไปนะครับว่าแมตช์นี้เป็นแมตช์ No DQ พอออกมาครบทีนี้ก็เลยชุลมุนวุ่นวายไปหมดเลย ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่า WWE ปูบทกันอีท่าไหน ทำไมเนื้อเรื่องการต่อต้านความไม่เป็นธรรมถึงกลายเป็นศึก Invasion Volume 2 ไปซะอย่างนั้น ซึ่งพอเรื่องราวออกมาในทรงเนี้ย มันก็แน่นอนอยู่แล้วครับ ว่าป่าวินคงไม่ยอมให้สมาคมของตัวเองเป็นฝ่ายแพ้แน่นอน พี่ลูกเขยก็เลยเอาชนะ Sting ไปได้ ทั้งๆที่นี่คือ WrestleMania ครั้งแรกของ Sting เลยนะครับ Chris Jericho ปะทะ AJ Styles ใน WrestleMania ครั้งที่ 32 ถ้าจะบอกว่าการเปิดตัวของ AJ Styles ใน WWE คือการเปิดตัวที่เจ๋งที่สุดอันหนึ่งในประวัติศาสตร์ก็น่าจะได้อยู่เนาะ โดยเกิดขึ้นในศึก Royal Rumble เมื่อปี 2016 หลังจากนั้น AJ ก็เปิดศึกกับ The Miz บ้าง Chris Jericho บ้าง ก่อนจะมาโฟกัสกับพี่โก้แบบจริงจัง โดยผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะในโชว์รายสัปดาห์ไปคนละครั้ง ทั้งคู่จึงต้องมาตัดสินกันในศึก Fastlane และเป็น AJ ที่เอาชนะไปได้ หลังจากนั้นก็เข้าสู่เลยครับ จากที่ตีกันก็กลายเป็นซี้กันในนาม Y2AJ แต่หลังจากนั้นพี่โก้ก็เผยธาตุแท้ทำการหักหลัง AJ ทั้งคู่เลยต้องไปสะสางความแค้นกันใน WrestleMania ครั้งที่ 32 เชื่อว่าถามใครในตอนนั้นก็น่าจะตอบเหมือนกันนะครับ ว่าผู้ชนะในแมตช์นี้จะต้องเป็น AJ แน่นอน 100% เพราะ AJ เพิ่งจะเปิดตัวกับสมาคมได้แค่ 3 เดือนเท่านั้น ชัยชนะครั้งใหญ่ในโชว์ที่ยิ่งใหญ่อย่าง WrestleMania ครั้งเปิดซิงคืออะไรที่สำคัญมากๆ ส่วนเหตุผลในอีกมุมหนึ่งคือพี่โก้สามารถเป็นผู้แพ้ได้แบบไม่เสียหายอะไรเลย เพราะสถานะเนี่ยลอยตัวมานานแล้ว อย่างตอนที่แพ้เซียมพังใน WrestleMania ครั้งที่ 28 หรือตอนที่กลั้นใจยอมเป็นเหยื่อรายแรกให้กับแฟนแดงโก้ ก็ไม่รู้ว่าเพราะเหตุผลกลใดนะครับ บ้างก็ว่า AJ ขอเป็นฝ่ายแพ้ แต่สุดท้ายคนที่มีสิทธิ์กำหนดผลการปล้ำก็คือสมาคมหรือก็เป่าวินอยู่ดีใช่ไหม ส่งผลให้พี่โก้เป็นฝ่ายชนะในแมตช์นี้ไปครับ ว่าไปก็น่าเสียดายเหมือนกันเนาะกับกระแสของ AJ ในตอนนั้น เพราะเชื่อว่าถ้า AJ เป็นฝ่ายชนะขึ้นมา อะไรอะไรมันก็คงจะออกมาพีคมากกว่านี้ Charlotte Flair ปะทะ Asuka ใน WrestleMania ครั้งที่ 34 Asuka เปิดตัวกับ NXT ในเดือนกันยายนปี 2015 และโชว์ความเทพทันที โดยการชนะติดต่อกันเป็นเวลามากกว่า 2 ปีครึ่ง เบ็ดเสร็จอาเจไร้พ่ายไปถึง 233 แมตช์ รวมถึงตอนที่ย้ายมาอยู่กับค่ายหลัก เพราะอาเจคือผู้ชนะแมตช์ Royal Rumble ปี 2018 หมายความว่าเป้าหมายถัดไปก็คือการชิงแชมป์หญิงใน WrestleMania ครั้งที่ 34 โดยอาเจหมายตาไปที่แชมป์ SmackDown ของ Charlotte Flair ครับ บอกเลยนะครับ ตอนนั้นเป็นช่วงที่สมาคมสามารถปั้นอาเจแบบไปให้สุดได้ง่ายมากๆ ไหนจะสถิติไร้พ่ายที่ติดตัวมา ไหนจะดีกรีอดีตแชมป์หญิง NXT 2 สมัย นี่ยังไม่นับฝีมือที่ไม่ธรรมดา ดังนั้นการได้มาไฟกับคุณแม่ชาลอตมันก็แทบจะการันตีเลยครับ ว่าแมตช์นี้ใน WrestleMania จะต้องออกมาสุดยอดแน่นอน สิ่งที่คิดกับความเป็นจริงมักจะสวนทางกัน พอคุณแม่เป็นฝ่ายเอาชนะไปได้ หยุดสถิติไร้พ่ายของอาเจเอาไว้ที่ 914 วัน ซึ่งก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าสมาคมคิดอะไรอยู่ คือถ้าอยากให้อาเจแพ้จริงๆ มันก็พอที่จะแพ้ได้ แต่การให้แพ้แบบตบพื้นยอมแพ้ตั้งแต่ครั้งแรกเลยเนี่ย มันก็ดูจะเป็นการลดเครดิตอาเจมากเกินไปหน่อยว่าไหมครับ Bray Wyatt ปะทะ John Cena ใน WrestleMania ครั้งที่ 30 ดูเหมือนว่าพี่เบรจะเป็นนักมวยปล้ำที่ไม่ค่อยจะถูกโฉลกกับ WrestleMania สักเท่าไหร่นะครับ เข้าร่วมกี่ครั้งก็ระทมแทบทุกครั้ง โดยแมตช์เปิดซิงของพี่เบรก็คือการเจอกับ John Cena ใน WrestleMania ครั้งที่ 30 ที่มาที่ไปที่ทำให้ทั้งคู่ต้องมาเจอกัน ก็เป็นเพราะว่าพี่เบรกับเดอะแก๊งพยายามที่จะเผยธาตุแท้ของซีนาว่าจริงๆก็ชั่วเหมือนกันละว่าไม่ได้ดีเดย์อย่างที่แสดงออกมาหรอก ซึ่งมันก็จะคล้ายๆตอนที่ซีนาเปิดศึกกับเคนเมื่อ 2 ปีก่อน แต่ต่างกันนิดหนึ่งที่ตอนนั้นเคนเป็นแค่เนื้อเรื่องทางผ่าน ก่อนที่ซีนาจะไปเจอกับ The Rock ใน WrestleMania โดยช่วงเวลานั้นเนี่ย Wyatt Family คือแก๊งที่กำลังมาแรงมากๆ ดังนั้นถ้าแก๊งนี้ได้รับชัยชนะในโชว์ที่ยิ่งใหญ่อย่าง WrestleMania แถมยังมาจากการยัดเยียดความปราชัยให้กับนักมวยปล้ำเบอร์หนึ่งของสมาคมอีกเนี่ย มันก็จะทำให้ Wyatt Family ถูกยกระดับอย่างรวดเร็วแน่นอน เอาจริงๆความพ่ายแพ้ที่เกิดขึ้นของพี่เบรมันก็ไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้นนะครับ คือพอที่จะแพ้ได้อยู่ แต่ควรจะออกมาในทรงที่พี่เบรเนี่ยทำให้ซีน่าเผยด้านมืดของตัวเองออกมาก่อน จากนั้นจะแพ้อะไรก็ว่ากันไป พอถึงจะแพ้ในแมตช์แต่ mission ของพี่เบรถือว่า complete แล้วนะครับ เพราะทำให้ซีน่าเผยด้านมืดของตัวเองจนได้ ซึ่งถ้าออกมาตามนี้จริงๆนะ เผลอๆจะดีกว่าเป็นฝ่ายชนะด้วยซ้ำไป แต่สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้ใกล้เคียงกับสิ่งที่ว่ามาเลยครับ ซีน่าเป็นฝ่ายโชว์ skill พระเอก ไม่ยอมเข้าสู่ด้านมืด จับพี่เบรมาใส่ Attitude Adjustment กดนับ 3 กลับบ้านไปอย่างสบายใจ Bray Wyatt ปะทะ Randy Orton ใน WrestleMania ครั้งที่ 33 หลังจากที่ WrestleMania ครั้งที่ 30 ในข้อเมื่อกี้จบลงไป ชีวิตของพี่เบรก็เข้าสู่ช่วงพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกสุดๆ คือเสียทั้งสมาชิกในแก๊ง Wyatt Family ทั้งแพ้ให้กับ The Undertaker ใน WrestleMania ครั้งที่ 31 พอปีถัดมาแม้ว่าจะไม่ได้มีแมตช์ปล้ำแต่ก็ยังอุตส่าห์ออกมาให้ The Rock กระทืบเล่น นี่ยังไม่นับว่ามีอาการบาดเจ็บที่หลังยังรุนแรงอีกด้วยนะครับ น่าจะเป็นช่วงปีชงติดต่อกันหลายปีเลยแหละ อย่างที่เขาบอกไว้นะครับ ฟ้าหลังฝนมักดีงามเสมอ หลังจากที่พี่เบรโดน draft มาอยู่ SmackDown และมาจับคู่กับ Randy Orton ในปี 2016 ชีวิตของพี่เบรก็ดีขึ้นเรื่อยๆ ทั้งชนะแบบอยู่รอดปลอดภัยในแมตช์แท็กทีมประเพณีที่เกิดขึ้นในศึก Survivor Series ก่อนจะคว้าแชมป์ WWE สมัยแรกมาครองได้สำเร็จในศึก Elimination Chamber ขณะเดียวกัน พี่แย้ที่สวมรอยเข้ามาในแก๊งก็เผยธาตุแท้ ขอท้าชิงแชมป์กับพี่เบรใน WrestleMania โดยสิทธิ์ของผู้ชนะแมตช์ Royal Rumble ในปีนั้นครับ โดยตอนนั้นเป็นช่วงที่โมเมนตัมของพี่เบรเนี่ยมาแรงมากๆทำให้แฟนๆหลายคนมั่นอกมั่นใจกันอย่างเต็มที่ว่าพี่เบรเนี่ยจะเดินออกจาก WrestleMania พร้อมกับเข็มขัดแชมป์แน่นอน สุดท้ายนะครับ ชีวิตดีๆที่เกิดขึ้นกับพี่เบรก่อนหน้านั้น ก็เป็นได้แค่ภาพลวงตา เพราะแทนที่จะถูกทำให้ดูแกร่ง ให้สมกับความเป็นเจ้าของแชมป์ในโชว์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งปี พี่เบรกลับเป็นฝ่ายแพ้เสียแชมป์ให้พี่แย้ไปซะงั้น แถมระหว่างแมตช์ยังมีการฉายภาพหนอนบนเวทีระหว่างที่ปล้ำกันด้วย ซึ่งเขาทำเพื่ออะไรทุกวันนี้ก็ยังไม่เข้าใจ ดูผ่านๆเหมือนทีมงานเปิดไฟผิดมากกว่าด้วยซ้ำ หลังจากนั้นชีวิตของพี่เบรก็กลับไปแย่เหมือนเดิม Bray Wyatt ปะทะ Randy Orton ใน WrestleMania ครั้งที่ 37 ยังครับ วิบากกรรมของพี่เบรเนี่ยยังไม่จบ ข้อนี้เป็นการวนกลับไปเจอกับ Randy Orton อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งก็ถือเป็น rematch ของทั้งคู่ หลังจากที่ผ่านแมตช์ที่แล้วเนี่ยมา 4 ปี โดยคราวนี้พี่เบรมาในรูปลักษณ์ใหม่ไฉไลกว่าเดิมอย่าง The Fiend ที่หวังมาล้างแค้นพี่แย้แบบเต็มที่ โดยนอกจากความพ่ายแพ้ที่เกิดขึ้นเมื่อ 4 ปีก่อน ตามที่เล่าไปแล้วนะครับ พี่แย้ยังเพิ่งย่างสด The Fiend มาหมาดๆด้วย อย่างที่บอกนะครับ ว่าพี่เบรเนี่ยไปชุบตัวใหม่กลายร่างเป็น The Fiend ใน WrestleMania ปีนั้นก็เลยโชว์อภินิหารแบบจัดเต็ม เริ่มตั้งแต่การเปลี่ยนให้ร่าง The Fiend เนี่ยกลับมาไฉไลตามเดิม ให้เป็นแบบก่อนหน้าที่จะโดนไฟคลอก นอกจากนี้ก็ยังเปิดตัวมาพร้อมกับกล่องปริศนาไบเบอร์ รวมถึงผู้ช่วยในตอนนั้นอย่างน้องเล็กซ่าด้วย และที่ขาดไม่ได้ก็คือการขึ้นปล้ำภายใต้ไฟสีแดงที่เป็นเอกลักษณ์ประจำตัว ออปชั่นแน่นสักขนาดเนี้ย พี่แย้จะเอาอะไรไปสู้ ตอนนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมันชวนให้ทุกคนคิดเหลือเกินนะครับ ว่าเอาละเว้ย The Fiend ได้ล้างแค้นพี่แย้แน่ๆ เพื่อแก้ตัวจากแมตช์ที่โคตรง่อยในคราวก่อน แต่ความจริงหาได้เป็นแบบนั้นไม่ The Fiend เนี่ยตายง่ายจัดเพราะโดน RKO ไปดอกเดียวแล้วก็จอดเลย หลังจากที่เสียสมาธิเพราะมัวแต่ไปโฟกัสกับน้องเล็กซ่าที่อยู่ๆก็มีน้ำเฉาก๊วยเนี่ยไหลมาเต็มหน้า โดยทำท่าทางเหมือนจะหักหลังกันซะอย่างนั้น ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเนื้อเรื่องเป็นยังไงต่อไป พอหลังจากนั้นพี่เบรก็ถูกสมาคมไล่ออก หมดเวรหมดกรรมซะทีเนาะ Randy Orton ปะทะ Triple H ใน WrestleMania ครั้งที่ 25 เรื่องราวระหว่าง Randy Orton กับ Triple H ในช่วง Road to WrestleMania ปีนั้น ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่เดือดโคตร ไล่เรียงกันมาเลยนะ เริ่มจากการที่พี่แย้เป็นผู้ชนะแมตช์ Royal Rumble ปี 2009 แบบที่เหวี่ยงพี่ลูกเขยตกเวทีเป็นคนสุดท้ายด้วย โดยที่มีแก๊ง Legacy อย่างโคดี้โรดแล้วก็เท็ดดี้ ดิเบียซี่จูเนียร์คอยเป็นลูกมือให้พี่แย้ ต่อมาพี่ลูกเขยก็ไปคว้าแชมป์ WWE มาได้สำเร็จในศึก Elimination Chamber พี่แย้ก็เลยเดินหน้าเปิดศึกกับลูกพี่เก่าแห่งแก๊ง Evolution ซึ่งพี่แย้ก็ไม่ได้เปิดศึกกับแค่ Triple H นะครับ แต่ยังเปิดศึกกับตระกูลแม็กแมนทั้งตระกูลด้วย เรียกว่าเล่นใหญ่ไฟกระพริบมากๆ โดยพี่แย้ก็ทำการเตะจุดโทษ แจกให้ทั้งป้าป่าแล้วก็อาตีแบบทั่วถึง ต่อด้วยการจับสเตฟานีภรรยาสุดที่รักของพี่ลูกเขยเนี่ยมาใส่ RKO แล้วก็จูจุ๊บต่อหน้าต่อตา เจอไปขนาดนี้เป็นใครจะไม่เดือดจริงไหม นั่นทำให้พี่ลูกเขยบุกไปกระทืบพี่แย้ถึงบ้านทำให้โดนคุณตำรวจรวบไปในที่สุด เห็นไหมครับว่าเนื้อเรื่องระหว่างพี่แย้กับพี่ลูกเขยเนี่ยมันทั้งเล่นใหญ่แล้วก็ดุเดือดขนาดไหน ดังนั้นแมตช์ของทั้งคู่ใน WrestleMania มันจะต้องออกมาเดือดเลือดสาดแน่นอน แต่ทุกคนก็ต้องผิดหวังไปตามๆกัน เมื่อแมตช์ของทั้งคู่ไม่ได้ออกมาครึ่งของเนื้อเรื่องที่ปูกันมาเลย สุดท้ายก็เป็นพี่ลูกเขยที่เอาชนะพี่แย้ป้องกันแชมป์เอาไว้ได้ และแทนที่จะให้สตาร์หน้าใหม่ได้เฉิดฉาย พี่ลูกเขยก็เอาสปอตไลท์ไปกินเองอีกเช่นเคย Bret Hart ปะทะโยโกซูน่าใน WrestleMania ครั้งที่ 9 สิ่งหนึ่งที่มีความเหมือนกันสำหรับ WrestleMania 8 ครั้งที่ผ่านมา ก็คือการที่ฮักโฮแกนเนี่ยเป็นพระเอกตัวชูโรงแทบทุกรอบ เรียกว่าผูกขาดการเป็นคู่เอกทุกปี แม้แต่ใน WrestleMania ครั้งที่ 4 ที่ปู่ตกรอบทัวร์นาเมนต์หาแชมป์ใหม่ไปแล้วนะครับ แต่ในแมตช์คู่เอก ปู่ก็ยังอุตส่าห์มีซีน ออกมาร่วมฉลองชัยชนะกับแชมป์ใหม่อย่างแรนดี้ซาเวจเนี่ยเฉยเลย เท้าความกันไปแล้วนะครับ ทีนี้มาว่ากันที่ WrestleMania ครั้งที่ 9 ตามหัวข้อกันบ้าง WrestleMania ในปีนั้นถือว่ามีความสดใหม่แบบเอาเรื่อง เพราะคู่เอกคือการชิงแชมป์ระหว่างนักมวยปล้ำรุ่นใหม่ อย่าง Bret Hart แล้วก็โยโกซูน่า โดยปีนั้นปู่ได้แค่ปล้ำเป็นคู่ประกอบรายการนะครับ ส่วนผลการปล้ำเป็นโยโกซูน่าที่โกงทำให้เอาชนะ Bret Hart ไปได้และกลายเป็นแชมป์คนใหม่ ซึ่งพอเหตุการณ์มันเป็นแบบนี้มันก็ทำให้แชมป์ออกมาดูแย่เด็กที่ผู้ชนะได้แชมป์มาเพราะว่าเล่นตุกติก ปู่ฮักที่ดูเหตุการณ์อยู่ เห็นดังนั้นก็ทนไม่ได้ออกมาทวงความยุติธรรมทันที จากนั้นอยู่ๆมิสเตอร์ฟูจิผู้จัดการของโยโกซูน่าก็เกิดอาการเปรี้ยวท้าปู่ให้มาชิงแชมป์ซะเลย แบบไม่ถามสุขภาพของ Bret Hart กับโยโกซูน่าสักคำ ซึ่งพอเป็นแบบนี้ก็เข้าล็อกพอดีเป๊ะ ปู่จัดการเอาชนะโยโกซูน่าไปในเวลาแค่ 22 วินาที กลายเป็นแชมป์คนใหม่ปิดโชว์ไปแบบยิ่งย้ายยิ่งใหญ่ ก็ถือว่าเป็นความสำเร็จอีกครั้งของปู่แกนะครับ หมายถึงความพยายามในการแย่งสปอตไลท์ชาวบ้านน่ะ บูเกอร์ทีปะทะ Triple H ใน WrestleMania ครั้งที่ 19 ย้อนกลับไปในสมัยที่มีเนื้อเรื่อง Invasion นะครับ บูเกอร์ทีน่าจะเป็นนักมวยปล้ำจาก WCW เพียงคนเดียวเลยมั้ง ที่ถือว่าอยู่รอดปลอดภัย คือก็พอจะโดนย่ำยีอยู่บ้าง แต่ก็ไม่ได้เละเทะเหมือนนักมวยปล้ำคนอื่น แถมยังได้เปิดศึกกับสตาร์ตัวท็อปทั้ง Stone Cold แล้วก็ The Rock ด้วยครับ ต่อมาในปี 2003 บูเกอร์ทีก็ได้โอกาสขึ้นปล้ำในแมตช์ Battle Royale แล้วก็เหวี่ยงเดอะร็อกตกเวทีเป็นคนสุดท้ายทำให้ได้ไปชิงแชมป์โลกเฮฟวีเวทใน WrestleMania ครั้งที่ 19 หลังจากนั้นบูเกอร์ทีกับ Triple H ก็ปูบทกันแบบหนักหน่วงจัดๆ คือตัวบทน่ะมันหนัก แต่ภาพที่ออกมาเนี่ยโคตรแย่เลย เพราะเนื้อหาเนี่ยมีแต่การบูลลี่ยับยับ พี่ลูกเขยกดขี่ย่ำยีบูเกอร์ทีสารพัด เอาแค่สายตาก็มองตั้งแต่หัวจดเท้า บอกว่าบูเกอร์ทีเนี่ยเป็นได้แค่ตัวโจ๊กเท่านั้นแหละ คือคนอย่างบูเกอร์ทีเนี่ยอย่าได้สะเอิบมาเป็นแชมป์โลกเลยจะดีกว่า ถ้าเป็นสมัยเนี้ยบทแบบเนี้ยโดนดราม่าชัวร์ๆเมื่อโดนกดขี่ซะขนาดเนี้ยกระแสของบูเกอร์ทีก็เลยมาแรงสุดๆ แฟนๆทุกคนต่างเอาใจช่วยให้คว้าแชมป์ให้ได้ เพราะถ้าปูบทมาในทรงเนี้ย ตอนจบบูเกอร์ทีก็ควรเป็นผู้ชนะจริงไหมเพื่อลบคำสบประมาทของพี่ลูกเขยก่อนหน้านี้ แต่ก็นั่นแหละฮะ WWE ไม่เคยทำให้ผิดหวังจริงๆ หรือก็คือตัวพี่ลูกเขยนั่นแหละ จัดการฝังแถมกลบบูเกอร์ทีซะเสร็จเรียบร้อย ป้องกันแชมป์เอาไว้ได้สำเร็จ พอผลออกมาเป็นแบบเนี้ย มันก็เท่ากับว่าสิ่งที่บูเกอร์ทีโดนพี่ลูกเขยกระทำย่ำยีมาก่อนหน้านี้เป็นความจริงสินะ และนี่คือ 13 แมตช์ใน WrestleMania ที่ผู้ชนะออกมาผิดฝาผิดตัวครับ มีข้อมูลผิดพลาดยังไงขออภัยด้วยนะครับ ตั้งใจทำคอนเทนต์นี้ให้ออกมายาวกว่าปกติ เพราะอยู่ในช่วง WrestleMania นะครับ ก็เลยอยากให้มีอะไรพิเศษนิดนึง หวังว่าจะจุใจกันนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ